สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะเนาะ <coughs> ไปจ้ามื้อนี้ก็อีกมื้อหนึงเนาะจ้ะเนาะไปเที่ยวกับยาย มื้ออื่นพุ่นล่ะจ้ะยังสิไปฮอดบ้านมื้อนี้ก็ยังอยู่ระหว่างทางกลับบ้านอยู่เนาะจ้ะเนาะ จังใดก็ฝากกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ยายโดนัทนำเด้อจ้ะเด้อ เป็นกำลังใจให้ยายได้เฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะซอยผักซอยดันยายโดนัทได้เด้อจ้ะเด้อ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน ไปจะไปเบิ่งว่า ยายสิพาไปเที่ยวไสเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะเนาะ นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหม่องหนึ่งจ้ะ ในนอร์เวย์ แต่ว่ามีคนแล้วหนาคนเต็มเลยนี่ แต่เมื่อนี้คนก็เต็มเลย โอ้ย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  คนจะอยู่ เลยสะพานไปทางคนเนาะ แล้วก็อยู่ฝั่งคนจ้ะ ฝั่งคนจะเป็นร้านค้าเป็น ห้องอาหาร เป็นที่พัก แล้วก็ปั๊มน้ำมันจ้ะ ปั๊มน้ำมันอย่างเนี้ย อันนี้ก็เป็นทะเล จะพาย่างไปเบิ่ง ทะเลภูเขาล้อมรอบ กลางก็เป็นทะเลนะจ๊ะ ก็รถ จอดเต็มเลยจ้ะ นักท่องเที่ยวก็เข้ามา พักเนาะจ้ะ กินข้าวกินน้ำเข้าห้องน้ำห้องใน ที่นี่ก็ลมอยู่แต่ว่าบ่หนาว คนก็เล่นน้ำ สิมีหาดเล่นน้ำจ้ะ ปกติแล้วอยู่นี่สิมีเรือ เรือลำใหญ่ๆนะจ๊ะ เรืออีหยังเขาเอิ้นคือโรงแรมนะ สิมาจอดอยู่นี่ เพราะว่าช่วงนี้ก็สิบ่มีเนาะจ้ะ เพราะว่ามันมี โคโรนานี่นะจ๊ะ ปกติสิมีเรือใหญ่ บักใหญ่หลายๆชั้นนะ สี่ห้าชั้นนะจ๊ะ จอดอยู่นี่ สองลำ สิมาแต่ ต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวนี้ก็บ่มีจ้ะ คน ต่างประเทศก็สิเข้ามาบ่ได้ สิมีแหน่นิดหน่อย บ่หลายนะจ๊ะ รอบก็สิมีแต่ภูเขาจ้ะ นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆจ้ะ ผู้เข้าผู้ออก จอดพักกินข้าวกินน้ำเนาะจ้ะเนาะ ยายก็จอดพักกินข้าวคือกันจ้ะ พักกินข้าวเที่ยง ตอนนี้ก็4 โมงกว่า สิ5 โมงแล้วมั้ง นี่จ้ะรถยาย สีขาวๆนะจ้ะ สิกลับบ้านนะ อีกจัก2-3 ชั่วโมงพุ้นล่ะจ้ะ จั่งสิฮอดบ้าน พู้นเห็นรถคันหนึ่งแล่นเข้ามา หลังจาก ที่รถคันนั้นแล่นเข้ามาน่ะ มันสิมี ไอ้นี่เขาเอิ้นว่าแคมปิ้งเนาะจ้ะเนาะ สิมีอยู่หั่นเต็มเลย คนพักอยู่หั่น นี่เขาเอิ้นโปรกจ้ะ ซึ่ง เป็นเมืองน้อยๆ เป็นสถานที่น้อยๆ บ่กว้าง แต่ว่าสวยงาม สถานเที่ยวที่นักท่องเที่ยวมักมากันเนาะจ้ะเนาะ มักสิมีกิจกรรมโน่นนี่นั่นอยู่ตลอดจ้ะหม้องนี้ จะนักท่องเที่ยว คนที่พักค้างคืนอยู่นี่เนาะจ้ะ เขาเจ้าก็สิแบบนี้จ้ะ เบิ่งแคมปิ้งจ้ะ รถบ้าน รถบูบินจอดเต็มเลยจ้ะ เห็นบ่จ้ะ คนก็กางเต็นท์จ้ะ คนที่บ่มีรถก็กางเต็นท์นอนเนาะจ้ะ ไปบ้านฮอดบ้านจ้ะ มาฮอดโบสถ์ แวะซื้อของก่อน ซื้อผักซื้อหยังร้านไทยจ้ะ มันจะร้านไทยอยู่นี่ เมืองโวดเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ รถเก๋งคันสีบอลๆ จอดอยู่หน้าร้านไทย ซื้อผักซื้อหยังก็มาซื้อพี้ละจ้ะ อยู่โบสถ์ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ จังใดก็อย่าลืมนะจ้ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ยาย มีกำลังใจ เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะสำหรับคนที่ติดตามยายอยู่แล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า และคนที่บ่ทันติดตามก็ยินดีเด้อจ้าเด้อยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคน เข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะจ้ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้ากับยายโดนัทเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า